สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ ที่สวนมีเห็ดหอมค่ะ กำลังออกเยอะมากเลยนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ เก็บเห็ดหอมไม่ทำกับข้าวเย็นนะคะ วันนี้เข้ามาดูเลยค่ะ โอ้เป็นไงคะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ ตัดได้เลยค่ะ ไม่นานเดี๋ยวก็จะบานทิ้งนะคะ ถ้าเราดึงเอามันก็จะทำให้โคนเห็ดไม่สวยนะคะ เลือกเอาดอกใหญ่ก่อนก็ได้นะคะ เยอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ เก็บเห็ดไปดมดอกไม้ไปค่ะ หอมมากเลยค่ะ มีความสุขค่ะ สวนดอกไม้ก็สวยงามแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เราจะเอาดอกที่บานก่อนนะคะ
ไม้ผล แล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะ ได้นี้เท่านี้ก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ไก่กันต่อเลยค่ะ ตามไปเลยนะคะ ค่ะที่นี่ก็คือเล้าไก่ของเราเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะวันนี้ ตามมาเลยนะคะ
ของใครกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาเก็บไข่กันนะคะ ขโมยไข่ข้างใน นี่นะคะหน้าตาไก่ของเรา แม่ไก่ประมาณ4-5 ตัวนะคะ โอ้ วันนี้ไข่ไก่เยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีที่ให้ ไก่ไว้ออกไข่ เดี๋ยวเราเก็บกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้เราได้ไข่ไก่ทั้งหมด 7 ฟองกับข้าวเย็นนะคะ วันนี้ ไก่ตื่นค่ะ ไก่ตื่น เดี๋ยวให้อาหารไก่นะคะ เลี้ยงไว้เพื่อกินไข่ โอเคค่ะ ปิดก่อนนะคะ ค่ะ ถ้างั้นวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ